สวัสดีค่ะ พี่ส้มเป็นนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษกับโอนะคะ พี่ส้มนี่นามสมมุตินะทุกคน <laughs> ตัวละครของโอชื่อส้มหมดเลยนะคะ พี่ส้มเริ่มหาแฟนฝรั่งทางออนไลน์ตอนอายุ ห้าสิบสี่ นะคะ เป็นผู้หญิงที่รูปร่างไม่อ้วนไม่ผอม หน้าตาดีนะคะ เป็นสาวอีสานท่านหนึ่ง มีร้านอาหารอยู่ในกรุงเทพนะคะ พี่ส้มเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนตอนสาวๆ พี่ก็มีสามีคนไทยนี่แหละ ไม่มีลูกนะคะ ทำธุรกิจร้านอาหารด้วยกัน เจริญมาก เจริญ มีเงินมากมาย ร่ำรวย มีรถมีบ้านนะคะ มีทั้งบ้านในกรุงเทพทั้งบ้านต่างจังหวัด เหตุการณ์หย่าร้างเกิดขึ้นด้วยปัญหาครอบครัวของเขาเอง อันนี้เรื่องของเขาไม่เล่านะ พี่ส้มก็นึกไปว่าฉันไม่อยากอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายบั้นปลายชีวิต ผู้ชายไทยฉันไม่เอาแล้วล่ะ ฉันอยากได้ฝรั่ง แล้วฉันก็ไม่ย้ายไปต่างประเทศด้วย ฉันอยู่ประเทศไทย ฉันมีทุกสิ่ง เป็นคุณนายเรียกอย่างนี้ก็ได้นะคะ <laughs> พี่ส้มมองหาฝรั่งอย่างเดียวชาติไหนก็ได้ ไม่เอาโอปป้าเกาหลี ญี่ปุ่น เอเชียใดๆ ไม่เอาเลยนะคะ ภาษาอังกฤษพี่ส้มตอนเริ่มพี่ส้มบอก ไม่รู้อะไรเลย อีโนอีเนใดๆ ไม่รู้เลย <laughs> มีฝรั่งอเมริกา มาเดทที่เมืองไทย พี่ส้มก็ไป ไม่รู้ก็ไปแบบไม่รู้นั่นแหละ ตอนแชทกันก็ใช้แปลนะคะ เขียนภาษาไทย แปลภาษาอังกฤษ ก๊อปปี้ ส่งแชท หลายคนทำแบบนี้ พี่ส้มก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ไปเดทกับเขาเนี่ย ผู้ชายรูปร่างหน้าตาดี อาชีพดี ทุกอย่างดี ยกเว้นกิริยาท่าทางบางสิ่งบางอย่าง พี่ส้มไม่ชอบ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ชายกลับประเทศก่อนกลับเนี่ย พี่ส้มบอกให้ผู้ชายได้รู้แล้วว่า ฉันคงไม่ไปต่อกับเธอในความสัมพันธ์แบบคนรักนะ ผู้ชายก็โอเค ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้เสียใจ ไม่ได้อื้อฮืออื้อฮือ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะคะ มีการแชทกันอยู่นิดหน่อย หลังจากผู้ชายกลับไปแล้ว แล้วก็หายไปโดยธรรมชาติของคนที่บอกกันแล้วไงว่าเราไม่มีใจให้กัน หลังจากนั้นพี่ส้มก็ติดต่อใหม่นะคะ ก็มีผู้ชายคนที่สองอีก เป็นผู้ชายใจดีใจดี <laughs> ก็มาเจอนะคะ อยู่ประมาณ สิบ วัน คนแรกก็ประมาณนี้แหละ สิบ วัน สองอาทิตย์ คนที่สองเนี่ยขอมาพักที่บ้านพี่ส้มด้วย บ้านพี่ส้มก็อยู่ที่ร้านอาหารพี่ส้มนี่แหละ เขาก็มีส่วนที่เป็นร้านอาหาร ส่วนที่เป็นที่พักของพนักงานด้วย พี่ส้มก็สะดวกก็ไม่ต้องไปหรอก อยู่ตรงนี้เลย พี่ส้มมีบ้านที่เป็นบ้านหลังๆในกรุงเทพด้วย แต่นางไม่ค่อยไปอยู่ที่บ้าน นางอยู่ที่ร้านสะดวกกว่านะคะ ทางผู้ชายเนี่ยคนที่สอง ขยันขยอขอมาพักด้วย พี่ส้มก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เธอก็ไปพักอยู่โรงแรมแล้วกันอยู่ใกล้ๆฉันก็ได้ ผู้ชายก็โอเค ระหว่างเขาอยู่เนี่ย พี่ส้มก็ทำงานด้วย หลังเลิกงานก็ไป entertain <laughs> ไปเที่ยวกันไปคุยกันกินข้าวด้วยกันว่าไปนะ จนกระทั่งวันจะกลับและสองวันที่เหลือ ผู้ชายก็ขยันขยอ ฉันขอมานอนค้างด้วย พี่ส้มก็เออ เอาก็เอาวะรำคาญ <laughs> ตัดความรำคาญ พี่ส้มบอกจะนอนก็นอนนะ แต่ฉันทำงานเหมือนเดิมนะ ฉันไม่ได้มาดูแลเธอนะ ฝรั่งก็โอเค พี่ส้มบอกว่าเห็นสภาพหลังจากพี่ส้มทำงานเสร็จก็มาดูที่ห้องพัก <laughs> ฝรั่งปูเสื่อนอนกับพื้น <laughs> น่าสงสารเชียว พี่ส้มมีเตียงเล็กๆอยู่ในห้องพัก ก็อยู่คนเดียวไง แล้วเป็นห้องพักเหมือนห้องพักพนักงานห้องแถวอันนี้พี่ว่าจินตนาการเองนะ เพราะว่าไม่ได้เห็นสถานที่จริงหรอก ฝรั่งเขาก็นอนพื้นปูเสื่อ พี่ส้มสงสารก็ปลุกให้ตื่น แล้วก็เอาผ้าไปปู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 ให้เขานอนสบายขึ้น ก็ยังนอนพื้น พี่ส้มก็นอนบนเตียงต่างคนต่างนอนนะ พี่ส้มเล่าว่าก่อนหน้าเนี้ยที่จะอนุญาตให้มานอนเนี่ย มีอยู่บางวันฝรั่งเนี่ยมาที่ร้านของพี่ส้ม มาตอนเวลาที่ร้านเปิดรับของคนมาส่งของส่งอาหารวัตถุดิบเพื่อทำอาหารว่าไปอะนะที่ร้านฝรั่งก็เดินเข้ามาเลยเพราะตอนแรกอะว่าถามว่าอ้าวพี่แล้วเขาเข้ามาได้ไงอะก็มันเป็นเวลาที่ร้านเปิดแล้วมีคนเอาข้าวของมาส่งพอดี ประตูเปิดไงพี่ก็เดินเข้าไปชงกาแฟทำอาหารทำอะไรเตรียมให้พี่ส้มด้วยนะ <laughs> ชีน่ารักฮีน่ารัก วันที่มานอนค้างเนี่ย ฮีก็ช่วยพนักงานอ่ะช่วยหั่นนั่นนี่ช่วยเช็ดจานช่วยเก็บนั่นแล้วพี่ร้อยบอกว่ามีหม้อหรือจานหรืออะไรที่ดำๆสกปรกอ่ะฮีก็ไปซื้ออุปกรณ์มาช่วยเช็ด <laughs> เฮียชอบพี่ส้มมากแต่พี่ส้มบอกว่าฮีแก่เกินไปจากอายุเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่พี่ส้มพิจารณานะถ้าฮีดูสุขภาพแข็งแรงและเดินไหวเดินคล่องแคล่วเพราะพี่ส้มก็อยากได้เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ ไปเที่ยวไปเดินทางด้วยกันที่พี่ส้มไม่ต้องไปดูแลเขา คือไปด้วยกันได้อยู่ตอนณอายุเท่านี้ ไม่ใช่ว่าถึงตอนเริ่มต้นก็ต้องดูแลแล้วอย่างเงี้ยแต่ถ้าณเริ่มต้น เราไปเที่ยวไปไหนด้วยกันยังไม่ต้องแบกต่างคนต่างดูแลตัวเองได้ อยู่กันไปแก่ๆ อันนั้นดูแลซึ่งกันและกันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ คนนี้จบไปเขาก็กลับไปนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง คนนี้คุยอยู่ห้าเดือนก่อนที่ตัดสินใจเรียนภาษาอังกฤษก็มาเจอโอ๊ตนี่แหละ ก่อนหน้านั้นเขาก็มีเรียนอยู่แล้วนะ แล้วก็พูดไม่ได้จ่ายก็แพงที่เขาเล่าให้ฟังนะ จนมาเจอโอ๊ตใน YouTube เนี่ยแหละ ก็ลองดูเรียนไปเรียนมาเออถูกจริตเขาก็เรียนอยู่ โอ๊ตจำไม่ได้แม่นปีหนึ่งหรือปีกว่า เขาก็พูดพอได้อ่านหนังสือเก่งนะ ก็เลิกเรียนไปแล้วก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆ เมื่อมีโอกาสว่างจากการทำงาน <laughs> เขาก็แชทมาทักกันอยู่ในกลุ่มนะคะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็คุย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 เกือบปี ผู้ชายก็บอกว่าอ่ะฉันมีวันหยุดพักร้อน เดี๋ยวฉันจะมาหาเธอวันนั้นวันนี้นะ พอถึงวันจริงๆ เขาก็เงียบ พี่ส้มก็ถาม เธอจะมาเมื่อไหร่ เธอจะพักตรงไหนยังไงเราจะได้ดู ตรงไหนสะดวกฉันเดินทางไปหาเธอว่าไปอะนะ ผู้ชายบอกว่าฉันไม่มา เพราะฉันต้องไปเยี่ยมหลานไปบ้านญาติว่าไปอย่างเงี้ย พี่ส้มก็นึกในใจ คุยกันไว้ว่าจะมาหาฉัน พอถามจริงๆ ยืนยันมั่นเหมาะว่าไม่มาแล้วล่ะ เพราะฉันจะไปที่นั่นที่นี่ที่นู่น พี่ส้มก็ตัดเลย พิจารณาแล้วว่าเขาโกหก และเขาก็ไม่ได้เห็นพี่ส้มเป็น priority <laughs> เป็นคนสำคัญที่หนึ่งนะคะ คนต่อมา คนนี้เนี่ยเป็นเกาหลีหนุ่มเกาหลีโอปป้า พี่ส้มอ่ะไม่สเปคโอปป้า อย่างที่บอกไปแล้ว พี่ส้มสเปคฝรั่งอย่างเดียวเท่านั้น แต่เขาอยากมาคุยกันดีอ่ะมาก็มา พี่ส้มก็บอกไปว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอนะ แต่เธออยากมาก็มา แต่เธอมาอยู่กับฉันไม่ได้นะ ผู้ชายพยายาม ฉันไปอยู่กับเธอนะ ฉันชอบเธอนั่นนี่ พี่ส้มบอก no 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 มาเธอก็อยู่ของเธอนี่ไปเช่าโรงแรมนั่นนี่อย่างเงี้ยเขาก็มา พี่ส้มก็ดูแล take care หลังจากเลิกงาน ก็ไปเจอกันไปกินอาหารหรืออะไรของเขาแล้วแต่นะ พอถึงวันกลับ ผู้ชายขอแต่งงาน <laughs> พี่ส้มบอก no I บอก you แล้วไง ว่า I ไม่ได้คิดอะไรกับ you <laughs> แล้วก็มีคนที่คุยกันประมาณหนึ่งแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย อยู่ประมาณสามเดือน ตอนที่พี่ส้มบอกแรกๆอ่ะโอ๊ตอะฟังจากสถานการณ์แล้วว่าโอ๊ตคิดว่าไม่น่าจะโอเค <laughs> ไม่น่าจะไปกันได้รอดหรอกจากสถานการณ์เนี่ย แต่ก็ไม่พูดอะไรมันเรื่องของเขาไงเขาอาจจะไปกันรอดก็ได้แล้วก็รอฟังพี่เขาจะเล่าอะไรให้เราฟังต่อ จนระยะเวลาผ่านมาประมาณสามเดือนนี่แหละ พี่เขาเงียบอยู่ก็เลยถามเลย พี่เขาก็เลยเล่านี่แหละ ผู้ชายเนี่ยหน้าตาดี รูปร่างดี เดินคู่กันแล้วดูดี <laughs> อยู่ไทยมีเอกสารทำเรื่องเกษียณที่ไทยมาเรียบร้อย สถานที่ที่อยู่คืออยู่คนละเขตไกลมาก ระหว่างที่พี่ส้มอยู่กับตัวเขาอยู่โอ้ถามพี่ส้มตอนแรกว่าทำไมผู้ชายถึงเลือกไปอยู่ตรงนั้นล่ะ ผู้ชายบอกว่าอยู่ใกล้เพื่อนอ่ะอันนั้นก็โอเคฟังได้ แล้วผู้ชายเนี่ยบอกว่าฉันจะให้เงินเธองวดแรกเท่านี้นะ ก็หลักแสนบาทอะนะ แล้วหลังจากนั้นฉันจะให้เธอเป็นเดือนเดือนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็หลักหลายหมื่น <laughs> ครึ่งแสนอะโอ้ก็ไม่ยุ่งไม่อะไรอะเขาพอถามเขาพี่ส้มยังอยู่ไหม <laughs> หรือว่าปล่อยไปแล้วยังอยู่ในใจเราหรือเปล่า พี่ส้มบอกว่าระยะเวลาสามเดือน พอประมาณสำหรับพี่แล้วพี่ก็เลยถามเขาว่าตกลงเนี่ยเรายังไงกันฉันน่ะอยากมีครอบครัวแล้วคุณล่ะคิดยังไง ผู้ชายบอกว่าเขาไม่ได้อยากมีเป็นเมียพูดง่ายๆนะแต่แต่เขาไม่ได้พูดกันถึงขั้นอย่างนี้แล้วมั้งหรือเปล่าไม่รู้เพราะพี่ส้มเล่าภาษาไทยให้ฟังนะเขาพูดภาษาอังกฤษกันยังไงไม่รู้นะ สรุปใจความคือผู้ชายเนี่ยไม่ได้อยากมีเมียเป็นตัวเป็นตน ผู้ชายอยากมีแค่เวลาเหงาเงา <laughs> ก็ไปเจอบ้างอย่างนี้ไปคุยกันบ้าง ไปทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง เมื่อต้องการไม่ได้อยากมีเป็นตัวเป็นตนอยู่ด้วยกันแบบนั้น พี่ส้มบอกแต่ฉันน่ะอยากมีครอบครัว ก็เลยจบกันไปนะคะ ก็ไม่เจอกันอีก ไม่มีการนัดจะไปเจอไปอะไรเหมือนสามเดือนที่ผ่านมา โอ้ถามพี่ส้มว่าแล้วเขาให้เงินอย่างที่พูดไหม เขาให้จริงค่ะ เขาพูดว่าเขาให้เขาก็ให้ โอ้ถามพี่ส้มว่าพี่คิดไหมว่าดูจากลักษณะท่าทางของผู้ชายเพราะพี่ส้มเขารู้จักดิโอ้ไม่ได้รู้จัก เขาจะทวงเงินคืนไหม เพราะบางคนเนี่ยที่ฟังเรื่องราวของคนอื่นมาเนี่ย ฝรั่งตอนดีก็ดีดี พอไม่ดีกันแล้วนี่ทวงทรัพย์สินคืน พี่ส้มบอกดูตรงแล้วเนี่ยเขาไม่น่าทวงคืนหรอก เพราะเขาอ่ะก็ดูเป็นคนใจดีเป็นคนจ่ายเป็นคนมีเงิน ถึงเขาจะทวงคืน ก็ไม่มีปัญหาพี่ส้มเขาก็มีเงินแต่พี่ส้มไม่ได้ปฏิเสธเงินเมื่อเขาให้มาเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็มีพอที่ฉันจะดูแลเธอได้เหมือนกันถึงแม้เธอจะรวยอย่างเงี้ย อันนี้เราก็คุยกันนะคะ แล้วพี่ส้มก็บอกว่าก็ยังมีคิวต่อไป <laughs> พี่ส้มเขาเล่นหลายเว็บนะคะ แล้วเขาก็จะคุยในเวลาที่ไม่ได้ทำงานหลังจากงานก่อนทำงาน ไม่ได้ทุกวันนะ พี่ส้มบอกไม่ได้เล่นทุกวันหรอก แต่พี่ส้มไม่ได้ให้ห่างนะคะ อาจจะวันเว้นวันสองสามวันทีอย่างเงี้ย แต่ไม่ห่างนะเขาจะมีเล่นอยู่เรื่อยๆหลายๆเว็บ แล้วก็จะเจอคนนี้คนนี้คนนี้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เล่นทั้งเว็บฟรีและเว็บเสียเงินนะคะ มีทั้งที่ดูเหมือนจะดี แต่ก็ไม่ดีในเว็บอะคนในเว็บอะแล้วก็มีคนที่คุยแล้วไม่ใช่ที่ต้องการก็มีนะคะ พี่ส้มเป็นคนที่คิดบวกมากๆ ไม่ รีบร้อนแล้วก็ ดูให้พอใจกับความต้องการตัวเอง พี่ส้มเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุยกันว่าผู้ชายอะหลังเกษียณฉันจะขายบ้านแล้วเราก็ไปอยู่รถบ้านกัน แล้วก็เดินทางท่องเที่ยว พี่ส้มมองภาพแล้วไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ได้อยากไปอยู่รถบ้านแล้วเดินทางท่องเที่ยว ฉันอยู่ของฉันเป็นคุณนาย <laughs> มีบ้านหลังใหญ่โต แล้วฉันจะต้องไปใช้ชีวิตแบบนั้น พี่ส้มต้องการแบบนี้นะคะ แต่ละคนก็มีความต้องการที่แตกต่างกันไป อย่างพี่อีกคนหนึ่งที่เราคุยกันวิดีโอคอลคุยกันในกลุ่ม พี่บอกว่า แหมถ้าเป็นพี่นะ พี่ชอบเลยอยู่รถบ้าน <laughs> แล้วแต่นะ แต่ละคนหาแบบไหน หาให้ได้ตามใจตัวเอง อย่าไปถามคนอื่นนะคะ คุณต้องรู้ความต้องการของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ โดยเฉพาะอายุไม่ได้น้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากไปอยู่ต่างประเทศ แล้วอยากไปทำงานไหม หรือไม่อยากไปทำงาน ไม่ทำงานแล้วคุณเป็นคนมีเงินมากหรือมีเงินน้อย คุณก็ต้องคุยกับผู้ชายให้รู้ก่อนว่า ฉันไปอยู่กับเธอ ถ้าฉันไม่ทำงาน ฉันไม่มีรายได้ แล้วเธอจะให้เงินเธอแบ่งให้ฉันใช้ด้วยไหม อย่างเงี้ย คุยได้นะก็คุยให้หมดเลยนะคะ คุยเพื่อให้รู้ว่าเมื่อไปใช้ชีวิตร่วมกับเขาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แล้วแล้วในช่วงเวลาที่เลือกก็คุยทุกอย่างได้เหมือนกันนะคะ เรายังไม่ได้เป็นอะไรกับใครทั้งสิ้น เราก็ต้องคุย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 เพื่อให้รู้จะได้พิจารณาและตัดสินใจแบบที่เราต้องการนะคะ พี่ส้มเนี่ยเขาก็ยังคงพูดคุยต่อไปแล้วก็ให้ผู้ชายมาเดทนะคะ พี่ส้มเคยไปต่างประเทศหลายครั้งมาก มีคนในครอบครัวเนี่ยผู้หญิงก็มีสามีเป็นฝรั่ง ฐานะดีด้วยนะคะ เขาก็เป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วเวลาพูดคุยแล้วก็เลือกฝรั่ง เขาก็ไม่ได้จะตามผู้ชายเลย ถ้าผู้ชายคุยแล้วไม่โอเค ผู้ชายคุยแล้วจะเป็นในทางที่ ได้ประโยชน์ทางฝ่ายชายฝ่ายเดียวเขาก็ไม่เอานะคะเขาก็ bye bye จ้ะฉันก็มีคนใหม่รออยู่นะคะเป็นเรื่องที่ฟังแล้วได้อะไรไปปรับใช้ให้กับคุณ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 ทุกคนก็พิจารณากันนะคะขอบคุณที่มาฟังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ